เหตุการณ์วิกฤตใหญ่หลวงของชาติครั้งนี้สร้างบาดแผลและความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับชาวสยามทั่วทุกหย่อมหญ้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงถึงกับทรงสักคำว่ารอสอหนึ่งร้อยสิบสองตราดไว้บนพระอุระ และทรงประพันธ์เพลงท่อนหนึ่งไว้ในเพลงทหารเรือชื่อเพลงดอกประดู่ว่า พวกเราจงรู้เจ็บแล้วต้องจำเพื่อเป็นการเตือนพระหทัยถึงความเจ็บปวดจากการถูกต่างชาติย่ำยีอธิปไตยของชาติ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ที่ทรงทุกข์โทมนัสใหญ่หลวงกว่าชาวสยามผู้ใดในแผ่นดินทรงบังเกิดความท้อถอยพระราชหฤทัยทรงเกรงว่าประชาราษฎร์จะเปรียบพระองค์กับกษัตริย์อยุธยาที่ไม่สามารถรักษาบ้านเมืองเอาไว้ได้พระองค์ทรงไม่เสวยพระกยาหารไม่สรงน้ำไม่บรรทมจนกระทั่งทรงพระประชวรก็ยังทรงไม่ยอมรับการถวายการรักษาและพระโอสถใดๆพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ระบายความบีบคั้นพระราชหฤทัยอย่างเหลือประมาณจนถึงกับทรงมีพระราชประสงค์จะไม่ดำรงพระชนชีพมีความตอนหนึ่งว่า เจ็บนานนึกหน่ายนิดมานะเรื่องบำรุงกาย ส่วนจิตมิสบายศิละกรุ่มอุราตรึง แม้หายก็พลันยากจะลำบากหรือไทยพึง ตริแต่จะถูกรึงอุระรัตและอัตรา กลัวเป็นทวิราชบตริป้องอยุธยา เสียเมืองจึงนินทาบละเว้นหรือวางวาย คิดใดจะเกี่ยงแก้ก็บ่พบซึ่งเงื่อนสาย ศพหน้ามนุษย์อายจึงจะอุดและเลยศูนย์ เมื่อพระน้องยาเธอสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเห็นดังนั้นจึงมีพระนิพนธ์ตอบเพื่อให้กำลังพระราชฤทัยให้พระเจ้าอยู่หัวทรงคลายใจจากความทุกข์กังวลทั้งปวงความตอนหนึ่งว่า ขอตายให้ตาหลับด้วยชื่อนับว่าชายชาญ เกิดมาประสบพานธุระได้บำเพ็ญธรรม ด้วยเดชะบุญญาพินิหารแห่งคำ สัตว์ข้าจงได้สำฤทธิ์ดังมโนหมาย ขอจงวราพาธบรมนาถเร่งเคลื่อนคลาย พระจิตพระวรกายจงผ่องพ้นที่หม่นหมอง ขอจงสำเร็จราชประสงค์ที่ทรงปอง ปกข้าฝ่าละอองพระบาทให้สามัคคี ขอเหตุที่ขุนขัด จะวิบัติเพราะขันตี จงคลายเหมือนหลายปีจะลืมเลิกละลายศูนย์ ขอจงพระชนมายุสถาวรภูล เพิ่มเกียรติอนุกูลสยามรัฐพิพัฒน์ผล และด้วยพระนิพนธ์ของพระน้องยาเธอนี่เอง พระเจ้าอยู่หัวจึงคืนพระสติและทรงรำลึกถึงพระขัตติยมานะดังที่เคยบันทึกไว้ว่า จะมิให้มีชื่อชั่วอยู่ในแผ่นดิน พระองค์จึงทรงต่อสู้กับความโทมนัสใหญ่หลวงทั้งปวงด้วยพระขันติธรรมอันเลิศเปลี่ยนไปด้วยกำลังพระราชหฤทัยที่จะนำพาสยามประเทศเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง